สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันวันนี้ครับ ตอนเที่ยงนะครับ ตอนก่อนเที่ยง เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาอัปเดตเส้นทางพายุโกนเซินให้พี่น้องฮะ ซึ่งดูทรงแล้วน่าจะมีบทสรุปแล้วนะครับ ว่าไปที่ใดเดี๋ยวดูตอนอัปเดตตอนประมาณบ่ายสองอีกรอบหนึ่งท่านใดสนใจก็ติดตามได้นะครับ <laughs> วันนี้เรามาเริ่มกันที่สำหรับ เริ่มกันเลยนะครับสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปนะฮะของประเทศไทยฮะ จากแผนที่อากาศ ดูด้านบนก่อนเลยครับพี่น้อง ความกดอากาศสูงนะหรือมวลอากาศเย็นเนี่ยยังคง แรงไม่ตกนะฮะยังคงไหลลงมาไม่ไม่ยอมถอยขึ้นไปด้านบนมากสักเท่าไหร่แรงไม่ตกจะเห็นว่า เส้นไอโซบาร์นะฮะสีแดงๆ ฮะยัง ระดับ หนึ่งพันสิบสอง ยังลงมาแทงด้านบนของสปป.ลาวอยู่เลยทีเดียวนะฮะ มันจะเกี่ยวอะไรกันบ้างล่ะครับมันก็จะไปกดร่องฝนหรือร่องมรสุมไว้นะสิครับให้ยังคงพาดผ่านภาคเหนือล่างนะภาคกลางและภาคตะวันออก โดยร่องเมฆนี้ก็เชื่อมเข้าสู่พายุโกนเซินเลยนะฮะเห็นไหมครับในบริเวณทะเลจีนใต้ ดังนั้นนะครับอากาศบริเวณร่องมรสุมเนี่ยฮะที่แปรปรวน จะยิ่งปั่นป่วนมากขึ้นนะฮะเอะอะขึ้นเอะอะยกตัวอะไรเอะอะปี๊ดแตกอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่าวันนี้ฮะเขาเชื่อมต่อกับขาใหญ่อย่างอะไรฮะพายุหมุนเขตร้อนนั่นเองฮะไม่ใช่หย่อมแอลความกดอากาศต่ำ หรือหย่อมแอลธรรมดาธรรมดาซะแล้วนะฮะ มาดูทิศทางลมกันเลยครับลมมรสุมล่างฮะนำพาความชื้นนะ วันนี้วิ่งอยู่สองแนวนะครับ หลักใหญ่เลยคือทางที่หนึ่งนะ พัดขึ้นไปเป็นแนวทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่อนไปทางเหนือนะครับ และที่เหลือก็โดนแบ่งความชื้นไปหล่อเลี้ยงหย่อมแอลที่กำลังจะกลายเป็นไซโคลนด้านซ้ายของประเทศฮะ อีกสายหนึ่งนะครับอีกทางสายหนึ่งก็ โดนเหนี่ยวนำวิ่งเข้าไปหล่อเลี้ยงพายุโกนเซินและพายุจันทูด้านขวาทางตะวันออกของประเทศพี่น้องสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับจะสังเกตเห็นว่าความชื้นจากลมมรสุมด้านขวานะครับ วิ่งไปหาพายุจันทูด้านหลังนะด้านหลังมากกว่าเห็นไหมครับ วิ่งไปเห็นทรงแบบนี้เราก็รู้ทันทีเลยใช่ไหมครับพี่น้องว่าพายุจันทูด้านหลังนั้นทรงพลังมากกว่าพายุโกนเซินมากเลยนะครับ นี่ถ้าใกล้กันมากกว่านี้และไม่มีกระแสลมบน กระแสลมบนห้าร้อยนะช่วยไว้นะคงถูกพายุจันทูดูดกลืนไปแล้วมั้งครับเนี่ย แล้วลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้พายุด้านหน้าที่ชื่อว่าโกเซินนะฮะโกนเซินเนี่ยครับ มีพัฒนาตัวไม่แรงเท่าที่ควรครับเพราะโดนดึงโดนดูดโดนแย่งความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับมาดูสายลมบนกันฮะนำพาเมฆฝนกัน วันนี้พัดเป็นทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือนะ โดยพัดวนกลับมาเป็นแนวไซโคลนิก ผ่านไหนครับผ่านทางภาคใต้ตอนบนวนเข้าหาพายุโกนเซินเห็นไหมครับ วนอยู่นั่นแหละเห็น ดังนั้นเราก็มาอ่านภาพรวมลักษณะอากาศกันในแผนที่อากาศกันเลยครับก็จะเห็นเป็นแบบนี้ฮะลักษณะแบบนี้ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างที่หนึ่งก็คือฝนด้านบนนะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมจะยังยังคงมีอยู่ปะปลายฮะเนื่องจากยังคงมีลมมรสุมพัดเข้าไปเติมความชื้นนะ ตามลูกศรสีน้ำเงินนะครับก็คือลมล่างนะครับแต่จะน้อยลงฝนก็จะน้อยเบาบางลงกว่าเมื่อวานนะ เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายไปทั่วนะฮะแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในส่วนของตะวันตกของประเทศนะครับจากลมมรสุมกำลังแรงวิ่งผ่านวนไปหล่อเลี้ยงฮะแล้วก็เฉียดตรงนั้นฮะเห็นไหมเฉียดไปหล่อเลี้ยงไซโคลนในอ่าวเบงกอลเป็นกำลังแรงนะครับ โดยทั้งนี้ฮะบริเวณร่องมรสุมพาดผ่านซึ่งแรงขึ้นกว่าเดิมเมื่อวานเนี่ยฮะตรงที่ผมตีกรอบวงกลมไว้ ในวันนี้ฮะพื้นที่ไหนมีการยกตัวของเมฆฝนนะฝนจะตกแช่ตกนานนะครับ เพราะสายลมทั้งสองระดับเบากว่าที่อื่นเขาและเป็นแนวร่องฝนซึ่งเชื่อมต่อกับพายุนะฮะกทมปริมณฑลและภาคตะวันออกระวังน้ำเกินนะฮะวันนี้นะฮะ และมีฝนตกหนัก แต่ไม่แช่ไม่นานนะมาไวไปไว แต่วนตกได้นะในบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ ตรงนั้นฮะซึ่งเป็นทางของลมทั้งสองระดับวิ่งผ่านสามัคคีชุมนุมฮะแต่สำหรับภาคใต้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมก็จะมีฝนหนัก ถึงปานกลางได้นะฮะ ฝนฝนปานกลางถึงหนักได้ฮะเต็มเต็มเลยนะครับเพราะเป็นแนวรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ถูกพายุเหนี่ยวนำเข้าหาเห็นไหมครับนี่คือลักษณะอากาศโดยรวมของประเทศไทยเราในวันนี้ โดยคาดหมายปริมาณฝนนะเที่ยงวันนี้ วันที่สิบกันยายนจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดกันยายนวันนี้ฝนเน้นนะครับ บ่ายเย็นค่ำดึกนะฮะเย็นค่ำดึกรุ่งสางนะครับ จากภาพพี่น้องจะเห็นแนวพายุเห็นไหมครับ แนวพายุด้านหน้าเริ่มเข้ามาและส่งผลกระทบต่ออากาศไทยแล้วเห็นไหมครับเห็นแนวด้านยกตัวอีสานล่างแล้วก็ ด้าน ทางเวียดนามทางนั้นนะครับเป็นวงกลมใหญ่เลยสีชมพูไปถึงระดับเก้าระดับสิบนั่นเลยสีชมพูนะครับการยกตัวของเมฆฝนนะฮะ ภาคเหนือฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะกระจายตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัดตาก และจังหวัดกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองนะครับ กระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในบริเวณจังหวัด อำนาจเจริญนะครับศรีสะเกษ อุบลราชธานีฮะ แล้วก็มามีฝนได้ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็บุรีรัมย์ ภาคกลางนะฮะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่นะฮะ บริเวณจังหวัดชัยนาทนะสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรี พระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ สมุทรสาครสมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ภาคตะวันออกฮะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีปริมาณฝนตกส่วนใหญ่ ในจังหวัด นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ สำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่นะฝนจะตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัด เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรพระนองพังงา และก็จังหวัดภูเก็ตสวัสดีครับ